แก้วค่ะนักเรียน Spa Beauty นะคะ วันนี้จะมาคุยกันเรื่องครูสอนคิ้วในเมืองไทยมีกี่กลุ่ม มีกี่ประเภทที่มีจะเจอกันนะคะ อันนี้เป็นการเปิดความจริงนะคะ เพราะว่าในโลกใบนี้หรือว่าในเมืองไทยเราบางทีไม่มีใครมาเปิด แต่เปิดลับๆบางคนก็คือคิดว่าเป็นนักเรียนไม่ควรเอาครูมาขายอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งจริงๆแล้วมันก็เป็นจริงๆมันด้วยมารยาทเขาก็ไม่ทำกันนะคะ อาจารย์ก็ไม่เคยเอามาทำแต่ทีนี้ความเป็นจริงอ่ะกลายเป็นว่าเอาความเป็นครูเนี่ย เขาเอาอาศัยความเป็นครูเนี่ยมาขายของจนเกินไปจนลืมให้วิชาจนคิดว่าสิ่งที่ควรจะให้มันคืออะไร ถ้าเป็นครูสมัยก่อนแล้วเนาะครูสอนแต่งหน้าทำผม หรือครูที่เป็นสอน ABC กอไก่ขอไข่ตามโรงเรียนอะไรเงี้ยเขาค่อนข้างที่จะจริงใจกับเด็กนะคะ เหมือนมันเป็นครูต้องส่งลูกศิษย์ให้ถึงฝั่ง อันนั้นเป็นภาษิตหรือเป็นคำพูดนะคะตามภาษาความเป็นครู แต่ครูสอนทำคิ้วทุกวันเนี้ยเพราะนั้นคนไทยก็เลยดำเนินมาแบบนั้นคือเฮ้ยพอคำว่าเป็นครูเนี่ยต้องเชื่อเขา พอคำว่าเป็นครูเนี่ยต้องให้เกียรติเขาเพราะเขาเป็นครู จะเป็นครูมากครูน้อยได้มากได้น้อย ก็เป็นครูเกรงใจ แล้วก็ ไม่กล้าที่จะ แฉกันไม่กล้าที่จะเปิดโปงกันไม่กล้าที่จะเอามาพูดในสังคมเรา แต่บางครั้งอ่ะความเป็นจริงอ่ะมันก็ต้องพูด เพราะว่า เมื่อสมัยนี้โทษทีเหมือนคล้ายครูข่มขืนเด็กนักเรียนเนี้ยเราอาจารย์ก็ต้องประจานคือเราให้เกียรติเขาเป็นครูบางคนฝากลูกฝากหลานที่โรงเรียน เพื่อจะให้เกียรติว่าเขาเป็นครู แต่พอทำแบบนี้มันก็ไม่ใช่แล้วอ่ะคือสังคมมันเปลี่ยนไปสมัยก่อนจะไม่ค่อยมีสังเกตไหมสมัยนี้มันจะมีมากๆขึ้น อันนี้เหมือนกันตอนนี้ครูทำคิ้วหรือว่าสถาบันทำคิ้วมันเกิดขึ้นมาแล้วมันกำลังแพร่หลายทั่วประเทศนะคะแล้วก็จะมีการขายแต่ของขายของขายของซึ่งเน้นให้วิชาน้อยมากๆนะคะเพราะฉะนั้นเราจะบอกว่าครูมีอยู่3ประเภท มีอยู่3ประเภท ประเภทที่1คือ ครูที่เน้นขายของไม่ได้เน้นให้วิชานะคะ กับประเภทที่2คือครูที่ให้วิชาเท่าที่รู้ที่ให้ได้ ประสบการณ์ไม่ค่อยเยอะ แต่เขาจ้างมาเป็นครูหรือ บางที่เห็นว่าพอจะเป็นครูได้พอแบบเหมือนจะดูมีแววก็เอาเป็นครู ซึ่งยังไม่เคยเจอลูกค้าจริงมากเท่าไหร่ ยังไม่มีประสบการณ์เรื่องสีเรื่องลองผิดลองถูกยังไม่มีเขาป้อนให้ยังไงก็เหมือนหุ่นยนต์ก็ไปอย่างนั้น หรือครูประเภทที่3ก็คืออันนี้ครูอยากให้วิชาจริงๆ มีค่ะมี3ประเภท คืออาจจะไม่ได้อยู่ในที่มันใหญ่โตมโหฬารอะไรมากไม่ใช่สถาบันใหญ่ไม่ใช่โรงเรียนดังอาจจะเป็นครูที่เป็นครูแบบคิ้วมาสมัยก่อนหรือว่าในสมัยนี้เพิ่มเติมแต่เขาไม่มีเงินที่จะไปเปิดอะไรใหญ่โตมาก นะคะแล้วก็เป็นครู เพราะถ้ามีครู3อย่างให้ดูว่าครู3อย่างเนี้ยเราจะเจอครูไหนมันอยู่ที่เวรที่กรรมเราหรือที่บุญเราที่ทำมานะคะ ถ้าเจอครูดีก็ได้วิชาครั้งแรกเลย ถ้าเจอครูที่ขายแต่ของหรือเขามีวิชาให้ไม่มาก เราก็ต้องเรียนต่อๆไปหาวิชาไปเรื่อยๆนะคะมันก็ต้องแล้วแต่บุญกรรมนะคะ อาจารย์ก็ขอฝากไว้แค่นี้นะคะ คือเล่าวันนี้เราคุยกัน